นี่ก็ดี อันนี้ก็ดีอู้อันนี้ก็น่ารักอ่ะบิวเปิดเมนูเนี่ยนะคะ คือไม่ได้สั่งเค้กไม่ได้สั่งกาแฟนะ แต่ว่าจะให้ดู เป็นน้องหมาจ้า เพราะว่าวันนี้เนี่ยบิวมาอยู่กันที่ Big Dog Cafe นะคะ คาเฟ่หมาใหญ่ใจดี โอ้โห มีน้องหมาหลากหลายสายพันธุ์และหมาป่าก็มีอ่ะ ดูสิ เขาบอกไว้หมดเลยนะ ข้อปฏิบัติต้องทำยังไงบ้าง มีทั้งน้องหมาแบบไซส์เล็กก็มี
ใช่
ไซส์ใหญ่เลยก็มีสายพันธุ์แปลกๆอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
อย่างตัวนี้มาแล้ว
ตัวนี้เป็นชื่อน้องโพนี่ค่ะ เป็น Standard Poodle
โพนี่ พุดเดิ้ลที่แบบไม่เคยเห็นน่ะ ปกติพุดเดิ้ลมันจะตัวแค่นี้อ่ะ
อ่าอันนั้นเป็นไซส์ toy ค่ะ ไซส์ตัวเล็ก
เอองั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
เชิญค่ะ
ไม่กัดนะ
ไม่กัดค่ะ ไม่กัด
นี
เล่นได้ทุกตัวเลย
่ เดี๋ยวอุ้ย
ตัวนี้ชื่อน้องเบ็ตตี้ค่ะ
เบตตี้
อันนี้เป็นคุณแม่แล้ว
แต่ดูด้วยสายตาล่ะ เอาจริงนะ มันเหมือนแบบพรมอ่ะ อย่างเงี้ย
เอกลักษณ์ของสายพันธุ์เขา คือสายพันธุ์เขาคือสายพันธุ์โคมันดอร์
เวลาเขาเกิดมาตัวเล็กๆเลยอ่ะ ก็คือขนเป็นแบบนี้เลย
ขนจะฟูฟูคล้ายพุดเดิ้ลก่อน
ตัวใหญ่มากแล้วขนก็แปลกมาก เมื่อกี้ลองไปจับดู
อันนี้ถือว่าเป็นไซส์ปกติของเพศเมียนะคะ
เนาะ
เพราะถ้าเป็นตัวผู้จะใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
ใหญ่กว่านี้อีก ขอแอบดูหน่อยได้ไหมคะ ว่าให้อะไรน้อง อันนี้เป็นเนื้อไก่ใช่ไหมคะน้อง
เป็นอกไก่ค่ะ
นี่อันนี้ให้ได้เลยไหม
ให้แบบมือค่ะ
น้องเบตตี้ มาจากประเทศฮังการี
ใช่
เขามาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะเนี่ย ขอมือหน่อย
ใช่ค่ะส่วนหนึ่ง
ขอมือหน่อยได้ไหมอ้าให้มือด้วย ให้มือได้โดยไม่ต้องมีขนม
ใช่
ไหนทดสอบได้ไหม น่ารัก
ตัวเองค่ะ
น่ารัก นี่ชื่อน่ารักนะคุณผู้ชม
ขอมือหน่อยค่ะ
น่ารักค่ะทางนี้หน่อยได้ไหมจริงด้วยคะจะมีการเปลี่ยนน้องหมาเซตใหม่ออกมาแล้ว แต่ว่าเซตนี้เราจะดูได้แต่ข้างนอก เพราะเห็นบอกว่าเป็นเซตอันตราย
ใช่ ที่ไม่แสดงสีหน้าอารมณ์ทางหน้าตาว่าอารมณ์ดีอยู่อารมณ์โกรธอยู่
อ๋อ
ถ้าเวลาเขาจะกัดเขาจะเป็นการกัดเอาถึงตาย
อุ้ย
จะไม่ค่อยกัดเหมือนพวกพิทบูลหรือร็อตไวเลอร์
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ทิเบตันมาสติฟจะเป็นสุนัขที่กัดและขย้ำเลย
เนาะที่ว่าก็คือออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมสองตัวนี้
ตัวสีดำจะชื่อน้องแสนดี อายุเจ็ดขวบ ส่วนตัวสีครีมจะชื่อมัฟฟินค่ะ
เจ็ดขวบ
อายุหกขวบ
มาที่นี่ที่เดียวได้ครบรสเลยคือคุณยุ้ยนี่คือเป็นเจ้าของ Big Dog Cafe
ใช่ค่ะ
อ่า
แปดปีที่แล้วก่อนที่จะเปิด Big Dog แล้วก็รู้สึกอกหักอ่ะ
อ่าต้องมีเพื่อน
มีความอกหักก็แบบใช้สุนัขมาบำบัดแต่แล้วก็สุนัขที่เลือกมาก็เลยเอ๊ะคิดว่าเลือกมาไหนๆอยากได้สุนัขแล้วขอเป็นสุนัขใหญ่แล้วกันตอนนี้มีหกสิบค่ะ
หกสิบ
หกสิบตัวสี่สิบห้าสายพันธุ์ที่เดียวที่เป็นมีสุนัขใหญ่ที่สุด
นะ
และใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่
อืม
และเอ่อเยอะเยอะเยอะหมายถึงว่าหลากหลายสายพันธุ์ที่สุดที่นี่
มาอยู่ที่รามอินทรา
ใช่ค่ะ
อ่ารามอินทรานะคุณผู้ชมนะ
เลียบด่วนรามอินทราจะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลอีสต์วิวอะค่ะ
อ่ะไปแล้ว นะหาไม่ยากเลยอ่าขอบคุณมากเลยนะคะคุณยุ้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ